ตอนนี้โออยู่กับเกมที่ต้องสร้างสถานีอวกาศภาคสอง ต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนที่โอได้ทำการสร้างไปแล้วทุกคนแล้วโอบอกว่าโอจะมี อี พี สองนี่คือ อี พี สองทุกคน รอบนี้โอจะสร้างอะไรหลายอย่างเยอะมากเลยทุกคนโอจะสร้างโรงยิมด้วยในคลิปนี้ทุกคน แต่ก่อนอื่นที่โอจะสร้างอะไรเลยคือโอต้องสร้างอันนี้ก่อนนะทุกคนนั่นก็คือ ลานจอดนะทุกคนเขามีเพิ่มมาให้นะทุกคนโอเลยเลือกที่โอจะวางไปตรงนี้นะทุกคน นี่ โอจะมีลานจอดสามอันแล้วต่อไป มันสามารถสร้างห้องนอนเพิ่มได้อีกหนึ่งห้องนะทุกคน มันมีหกห้องแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้โอขอสร้างทางเดินก่อนนะทุกคน ทางเดินเนี่ยสำคัญตอนแรกๆเนี่ยโอไม่ค่อยรู้ว่ามันต้องสร้างด้วยนะทุกคน สรุปแล้วทางเดินเนี่ยมันคือจุดเชื่อมต่ออะไรต่างๆเลยทุกคน ตอนนี้ก็ได้สร้างเสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือทางเดินของสถานีอวกาศสถานของ Khawoat สองสี่ทุกคน นี่เราสร้างสร้างทางเดินก่อนคือยังไงอะลงนี่ก่อน ลายไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะทุกคน อันนี้มีข้างหลังด้วยเพิ่งรู้นะทุกคน อันดับแรกเลยโอ้ยมีเงินอยู่ประมาณห้าแสนนะทุกคน โอ้ยจะสร้างห้องนอนนะทุกคน เพราะว่าโอ้ยสร้างไว้แถวนี้แหละ เพราะว่า มันจะได้อยู่ใกล้กัน เอาไว้เอาไว้ตรงนี้ นี่ทุกคนห้องนอนเรียบร้อยแล้วมาหนึ่งห้อง ต่อไปรอบนี้โอจะเร็วที่สุดแล้ว โอจะย้ายห้องน้ำ ตอนนี้ทุกคนโอก็กำลังจะย้ายแล้วนะทุกคน โอจะย้ายไว้ตรงข้างๆห้องอาบน้ำเลยนะทุกคน เพราะว่าห้องน้ำเนี่ย กับห้องอาบน้ำเนี่ยมันคือแบบโซนเดียวกันนะมันเปียกๆเหมือนกันนะทุกคน นี่นะทุกคน โอได้ทำการวางไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำทุกคน แล้วก็ต่อไปเราจะสร้าง โรงยิมทุกคน แปดหมื่น สบายสบายทุกคน ด้านนี้ โอเค ต่อไป เหมือนว่าจะเป็นห้องเกมนะทุกคน วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอ้ยหรือวางไว้ตรงนู้นดิ เอาเอาตรงนู้นดีกว่า โอเควางไว้เลยห้องเกมทุกคน สองแสนเลยนะ ตอนนี้เงินเหลืออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไม่ของตรงนี้หมดแล้วทุกคน ห้องโถงเนี่ยคือ ห้องที่แบบเอาไปทางเดินไปทางเดินมากกว่านะทุกคน มีโอกาสอันนี้โอ๊ตแต้มการสร้างไว้หมดแล้วทุกคน น่าจะมาโซนนี้บ้าง สวนและห้องครัว จริงๆแล้วสวนสร้างแยกก็ได้นะทุกคน แต่โอ๊ตต้องไปปลดล็อกไอตัวที่การใส่พนักงานนะทุกคน มันต้องปลดล็อกเพิ่มนะ ห้องไฟฟ้าไม่รู้เหมือนกันว่า เงินพอหรือเปล่า ถ้าเงินพอจะวาง โอเคเงินไม่พอนะทุกคนขาดอีกเก้าหมื่นบาทนะทุกคน รอกันต่อไปเลย เดี๋ยวระหว่างนี้โอจะสร้างสวนเพิ่มนะทุกคน สาม <coughs> เอาใหม่นะ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ทุกคนโอก็ได้ทำการอัปเกรดพวกเหล่านี้นะทุกคน จนครบทุกอันแล้วทุกคน ทุกอันในสถานีอวกาศนี้เลยทุกคน โอจะออกไปดูนะทุกคน คือมันจะช่วยให้เงินเยอะขึ้นแล้วก็ ขยะเนี่ย มันจะเก็บเร็วขึ้นนะทุกคน การปลูกมันก็เร็วขึ้นด้วยนะทุกคนเนี่ย ดู ดูดูนะครับ เร็วขึ้นเห็นไหม ต่อไปโอจะรอเงินครบห้าแสนบาทนะทุกคน โอจะได้ปลดล็อกห้องนอนใหญ่นะทุกคน ไปกันต่อ ตอนนี้ทุกคน โอ๊ตมีเงินครบห้าแสนเรียบร้อยแล้ว ตอนตอนนี้หกแสน รอหลายชั่วโมงมากทุกคน คือนั่งรอนานมากหาวิธีไหน คือพยายามหาวิธีให้แบบให้เร็วที่สุด พยายามสุ่มตัวให้ได้ตัวดีๆแล้ว เปิดกล่องเปิดกล่องดีๆแล้ว ก็ยังช้าอยู่ดีทุกคน ต่อมาเราจะมาสร้างเลยดีกว่า โอ้จะวางห้องนอนใหญ่ไว้ตรงนี้นะทุกคน โหใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้โหทุกคนดูดิ นี่นะทุกคน ห้องนอนใหญ่เดี๋ยวโอจะลองอัปเกรดดูนะว่า มันจะอัปเกรดได้เท่าไหร่นะทุกคน ดูเงินตรงนั้นดิสองแสนห้า สงสัยคงจะดีนะทุกคน แล้วก็จุ คนได้อีกยี่สิบคนเลยทุกคน เพิ่มได้อีกเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้ทุกคนโอ๊ตเห็นอย่างนึงนะทุกคน เป็นห้องนอนปกตินะทุกคน มันสามารถวางได้อีกอันนึง โอ๊ตจะทำการวางเลยนะทุกคน วางไว้ตรงนั้นเลยทุกคน เป็นห้องนอนเล็ก เป็นห้องนอนไซส์ปกตินะทุกคน อย่างต่อไปเดี๋ยวคิดว่านะ ตอนนี้คือ เงินมันหายากมาก โอ๊ตรอตั้งหลายชั่ว หลายชั่วโมงกว่าได้ห้าแสนนะทุกคน คือตอนนี้โอโอ๊ตเลยคิดว่า เราต้องมีเทคนิคบางอย่างนะทุกคนที่ทำให้เราได้เงินเร็วขึ้นต้องแบบอ่าต้องเอาส่งตัวดีๆจริงๆเพราะว่าเกมนี้มันไม่เล่นง่ายๆเลยทุกคนคือมันใช้เวลาในการเล่นเยอะนะทุกคนคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะทุกคน มีสอง อี พี นะทุกคน ฟาร์มยากมากทุกคนคือใช้เวลาเยอะมากๆคือต้องแบบมันต้องแบบมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ช่วยเราแบบจริงๆอ่ะไม่งั้นมันเล่นยากมากๆเลยทุกคน จบไปแล้วครับกับเกมผู้จัดการสถานีอวกาศทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโอสองสี่ด้วยครับทุกคนบ๊ายบาย